สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับหัวข้อในเช้าวันนี้เกี่ยวข้องกับการที่เรานั้นจะอยู่ในโลกใบนี้ด้วยการอธิษฐานครับ หัวข้อในเช้าวันนี้มีชื่อว่าโลกสองใบ ในช่วงยุคกลางของประวัติศาสตร์คริสตจักรนะครับ เสียงระฆังโบสถ์ก็จะทำให้ทุกคนที่อยู่ในชุมชนที่ได้ยินเสียงระฆังดัง เพื่อที่จะเรียกคนเข้าโบสถ์ในวันอาทิตย์ ทุกคนที่ได้ยินนั้นก็ต้องหยุดกิจกรรมอื่นๆและต้องอธิษฐาน และเป็นเช่นนี้ครับ เกือบจะทุกวันนอกจากวันอาทิตย์แล้ว ชุมชนที่อยู่รอบๆโบสถ์เขาก็จะได้ยินเสียงระฆังนั้นก็คือเป็นเวลาที่เขาจะต้องออกจากโลกที่เขากำลังดำเนินชีวิตอยู่เข้าสู่โลกแห่งการอธิษฐาน นี่เป็นที่มาของคำว่าโลกสองใบ และปัจจุบันนี้นะครับ ในอารามของพวกแคทอลิกหรือของพวกแองกลิกันนะครับนิกายแองกลิกันหรือของลูเทอรันเขาก็ยังมีแบบนี้อยู่ พี่น้องครับ เสียงระฆังเหล่านี้ บังคับให้คนระลึกถึงพระเจ้าครับ การอาศัยอยู่ในสถานที่ที่ระฆังโบสถ์ไม่ลั่น ก็ทำให้เราต้องตั้งใจต้องจำด้วยตัวเองนะครับ ถ้ามิฉะนั้นแล้วจิตใจของเราก็เต็มไปด้วยเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นวันอาทิตย์หรือวันธรรมดาก็ดี ตั้งแต่ภาพจากโทรทัศน์ รายละเอียดการเดินทางการทำงานต่างๆหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นแม่บ้านเนี่ยก็อาจจะต้องซักเสื้อผ้าต้องรีดผ้า และยังมีความกังวลถึงลูกถึงหลาน นี่แหละครับคือสิ่งที่ โลกอีกใบหนึ่งกับโลกอีกใบหนึ่ง เวลาที่เราอธิษฐานนะพี่น้องครับ ดูเหมือนว่าเรากำลังทำให้โลกแคบลง ด้วยการถอยออกจากโลกแห่งความเป็นจริง เข้าสู่โลกในห้องชั้นใน เหมือนกับการที่เรา กำลังเข้าสู่โลกอีกใบหนึ่งครับ ที่เป็นจริงแต่มองไม่เห็น โลกแบบนี้ครับ เป็นโลกที่มีอำนาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา และโลกแบบนี้ก็คือโลกที่เราต้อง ถดถอยออกมาจากโลกใบเดิมแล้วอยู่ในโลกใบใหม่ และเครื่องมือที่สำคัญในการที่จะถอยออกมาจากโลกใบเดิมเข้าสู่โลกอีกใบหนึ่งนั้นก็คือการอธิษฐาน การอธิษฐานเป็นประจำ ช่วยให้เราปกป้องพื้นที่ภายใน ไม่ให้โลกภายนอกเข้ามายึดครองครับ พระเยซูตรัสว่าความสุขมีแก่ผู้ที่จิตใจบริสุทธิ์เพราะว่าเขาจะได้เห็นพระเจ้า อันนี้คือความสุขหรือพระพร1ใน8นะครับ เราเรียกว่าพระพร8ประการ หรือ8พระพร ความสุขมีแก่ผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์เพราะว่าเขาจะได้เห็นพระเจ้า ในโลกอีกใบหนึ่งซึ่งเป็นโลกของพระเจ้าโลกแห่งการอธิษฐานนั้น เราจำเป็นที่จะต้องขอการอภัยโทษเพราะชีวิตของเรานั้นจำเป็นจะต้องบริสุทธิ์ในโลกใบนี้ เพราะเราจะได้เห็นพระเจ้าเราจะสัมผัสกับพระเจ้าครับ พี่น้องครับการที่เราเข้าใจคำสอนของพระเยซูตอนนี้ เราจะต้องรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจครับ การอธิษฐานนั้นประกอบไปด้วยการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ อันเป็นกระบวนการครับกระบวนการสองขั้นในที่นี้ก็คือ 1. ขจัดสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยออกไป แล้วก็ทำลายตัวเองครับ ทำลายตัวเองก็คือปฏิเสธตัวเอง แล้วก็ยอมให้พระเจ้าเติมเต็มจิตใจของเรา ด้วยพระวจนะของพระเจ้าด้วยน้ำพระทัยของพระองค์ พี่น้องครับนั่นแหละครับคือการเปลี่ยนแปลงจิตใจนั่นคือการอธิษฐาน ในช่วงเวลาแห่งการอธิษฐานนั้นเราอยู่ในโลกอีกใบหนึ่งเป็นโลกใบใหม่ เราจะเกิดความปิติยินดีทางจิตวิญญาณครับ เราเรียกว่าปิติสุข ความสุขที่เกิดจากความปิติในใจ ผ่านการติดต่อกับพระเจ้า พี่น้องครับนี่คือความสำคัญของการอธิษฐาน การอธิษฐานสามารถถอยเรา จากโลกใบเดิม ซึ่งเป็นโลกใบนี้แหละครับที่เรามีชีวิตอยู่ประจำวันทุกวันเข้าสู่โลกแห่งการอธิษฐาน เข้าสู่โลกของพระเจ้า โดยผ่านการติดต่อกับพระเจ้าครับ และการอธิษฐานเนี่ยยังเตรียมตัวเราให้พร้อมสำหรับชีวิตที่เหลือทั้งหมด เราสามารถเก็บความสงบ ไม่กี่นาทีในช่วงเช้านี้ โดยมีความหวังว่าเราจะนำความสงบที่เรามีอยู่ที่เราเกิดขึ้นตอนเราอธิษฐานนั้นสามารถนำไปใช้ได้ตลอดวัน หากเราอธิษฐานเป็นประจำ เราจะมีความรู้สึกเป็นอิสระ จากการผูกมัดของโลกครับ เราจะมีความรู้สึกเข้มแข็ง เราจะสามารถเผชิญกับความท้าทายต่างๆในแต่ละวันและการทดลองของวันนั้นๆได้ พี่น้องครับ การอธิษฐาน ไม่ได้หมายความว่าการล่าถอยออกมาจากชีวิตจริง แต่กลับเป็นการนำเรื่องราวในชีวิตจริง อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นจังหวะ อะไรก็แล้วแต่ที่เราเจอวิกฤตต่างๆอะไรก็แล้วแต่ที่เราเจอปัญหาอะไรมากมาย อะไรก็แล้วแต่ที่คอยรังควานเรา รบกวนจิตใจเรื่องต่างๆมารบกวนจิตใจความขัดแย้งอะไรต่างๆเรานำมาวางอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า เราวางอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าครับ แล้วทูลขอ มุมมองและกำลังใจใหม่ๆที่พระเจ้าจะประทานให้กับเรา และนำกลับไปใช้ในโลกใบเดิม โดยสรุปนะครับพี่น้อง การอธิษฐานนั้นคือการเชื้อเชิญพระเจ้า เข้าสู่โลก ของเรา แนะนำเราเข้าสู่โลกของพระเจ้า พระเยซูเองใช้เวลาหลายชั่วโมงในการอธิษฐานตามลำพัง หลังจากนั้น จากโลกแห่งการอธิษฐานโลกแห่งการที่เราจะพบกับพระเจ้าโลกแห่งการที่เราเห็นพระเจ้า นะครับแล้ว พระองค์ก็ทรงกลับมายังโลกแห่งความวุ่นวาย ที่มีงานแต่งงานมีอาหารค่ำมีคนเจ็บป่วยมีคนที่มีนิดมีความต้องการอยู่เสมอ พี่น้องครับ ช่วงเช้านี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ที่เราจะวางแผนตลอดทั้งวันไว้ล่วงหน้า ขอให้เรานำนัดหมายทั้งหมด โทรศัพท์ทุกสายวางอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า งานทุกชิ้น วางอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า ความรับผิดชอบ ความเครียดความกังวลอะไรก็แล้วแต่ วางอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าในเช้าวันนี้พี่น้องครับ ขอพระเจ้าช่วยเราให้เราไว ต่อการช่วยเหลือที่มาจากเบื้องบน การแทรกแซงของพระเจ้าที่มาจากเบื้องบน ให้เราไว และเราจะได้ยินการทรงนำของพระเจ้าได้สัมผัสถึงการทรงนำของพระองค์ พี่น้องครับ เป็นสิ่งที่แน่นอนว่าเราไม่รู้ว่าแต่ละวันเราจะเกิดอะไรขึ้น แต่เราสามารถที่จะอยู่ในโลกแห่งการอธิษฐานขอความระมัดระวังขอความรอบคอบขอความรอบรู้ อะไรก็ตามที่อาจปรากฏขึ้น สิ่งที่เราอธิษฐาน พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานและการอธิษฐานจะช่วยได้มากครับ เราต้องปรับตัวกับงานต่างๆ แต่เรารู้ว่าพระเจ้าอยู่ข้างหลัง พระเจ้าทรงกระทำอยู่หลังฉาก พี่น้องครับ คำอธิษฐานของเราควรจะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้าแต่พระเจ้า โปรดสำแดง ให้ ผมให้ฉัน รู้ว่าพระองค์จะทรงกระทำอะไรในวันนี้ และขอให้ผมจะเป็นส่วนหนึ่งในงานของพระองค์นั้นได้ และผมจะเป็นส่วนหนึ่งในงานนั้นได้อย่างไร ขอพระองค์ได้ทรงตอบคำอธิษฐานของผมด้วย พี่น้องครับถ้าเราอธิษฐานแบบนี้ผมเชื่อแน่ครับว่าสิ่งที่น่าอัศจรรย์จะเกิดขึ้น สิ่งที่น่าประหลาดใจ Amazing จะเกิดขึ้นครับ เมื่อเราอธิษฐานล่วงหน้าเผื่อวันใดวันหนึ่งสิ่งต่างในวันนั้นมีแนวโน้มที่จะจัดเรียงลำดับความสำคัญขึ้นใหม่เองโดยอัตโนมัติครับเหมือนกับพระเจ้าตอบแหละ โทรศัพท์สายที่ไม่ได้คาดหมายไว้อาจจะสำคัญกว่างานที่วางแผนไว้ล่วงหน้า หรือบางสิ่งบางอย่างอาจเกิดขึ้นที่พระเจ้าทรงนำ ในทางกลับกันครับการอธิษฐานช่วงเย็น ก็ช่วยให้เรามองย้อนกลับไปโดยอัตโนมัติถึงเวลาแต่ละวันตลอดทั้งวันที่ผ่านมา เราสามารถทบทวนทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ เราสามารถใคร่ครวญเราได้เรียนรู้ได้ รับบทเรียนจากอะไรบ้าง เราสามารถสารภาพสิ่งที่เราทำพลาดไป นำทุกสิ่งที่ยังไม่คลี่คลายยังไม่เบ็ดเสร็จ และยังเป็นปัญหาอยู่วางอยู่ที่พระหัตถ์ของพระเจ้า พี่น้องครับ เมื่อเราตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่ง ก็ขอพระเจ้าให้เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับความคิดใหม่ๆ ทางแก้ใหม่ๆ ตลอดจนการทรงนำของพระเจ้าใหม่ๆ นี่คือสิ่งที่เป็น ประสบการณ์ในเรื่องของการอธิษฐาน การอธิษฐานพี่น้องครับอย่าลืมนะครับ เรากำลังถอยจากโลกใบหนึ่ง มายังโลกอีกใบหนึ่ง คือเรากำลังใช้เวลา กับพระเจ้า พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะหนุนจิตชูใจพี่น้องในเช้าวันนี้ ขอให้เราตั้งใจครับ ขอให้เรานำสิ่งที่เราจะทำตลอดทั้งวันนี้ให้อยู่ในการทรงนำของพระเจ้า ให้ถามพระเจ้าว่า พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าผมจะเป็นส่วนหนึ่งในงานที่พระองค์จะตั้งใจตั้งพระทัยให้ผมทำอะไรวันนี้ ผมขอเป็นส่วนหนึ่งได้ไหมครับ นั่นคือคำอธิษฐาน ที่ผมอยากจะหนุนใจให้พวกเราทุกคนนะครับ ที่จะอธิษฐาน ดังเช่นที่ว่าไว้ พี่น้องครับ คำตอบของพระเจ้านะครับหลายครั้งก็มาถึงอย่างรวดเร็วและตรงไปตรงมา แต่หลายครั้งทีเดียว คำตอบของพระเจ้าก็ยังไม่มา แต่ขอให้เรามั่นใจครับว่าพระเจ้าควบคุมอยู่พระเจ้าทรงครอบครองอยู่ เวลาเราป่วยเวลาเราสุขภาพดีพระเจ้าก็ยังเป็นพระเจ้าของเรา เวลาที่เรา ไม่สบายใจหรือเวลาที่เรามีความสุขพระเจ้าก็ยังเป็นพระเจ้าของเรา พระองค์ทรงควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่คนชั่วร้าย ก็เพื่อวันลำเค็ญครับพี่น้อง แต่เราทั้งหลายเป็นคนชอบธรรม พระเจ้าดูแลและพระเจ้า เตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราในแต่ละวัน และ จุดหมายปลายทางของเรา สิ่งที่ดีที่สุดเหล่านั้น จะเทียบอะไรกับชีวิตนิรันดร์ก็ไม่ได้ครับแต่นั่นคือเป้าหมายสูงสุดของเรา ชีวิตนิรันดร์ในองค์พระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องจากทุกท่านในการที่เราจะปาวารณาตัวนะครับเพื่อที่จะอธิษฐาน เพื่อที่จะขอการทรงนำจากพระเจ้า เพื่อที่จะให้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ในโลกนี้ เพื่อที่เราจะสามารถเป็นพันธกร ของพระเจ้าได้ อาเมน
ข้ากลับมายืนต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ ในความกังวลและสับสนเมื่อหัวใจหวั่นไหว โปรดทรงสอนสิ่งไหนที่มีความหมายสิ่งที่ข้าควรใส่ใจ ข้าจะเรียนรู้เชื่อฟังเพื่อให้ข้า เป็นที่พอพระทัยพระองค์ให้มันคง และไม่เดินลงไป จะสุขสมหรือพบวันลำบากให้ข้ายอมจำนนสุดหัวใจ ทำในสิ่งที่พระองค์ทรงนำ โปรดนำให้ข้าได้ยินเสียงของพระองค์ ท่ามกลางถ้อยคำที่สับสนอย่าให้ใจหวั่นไหว โปรดทรงสอนสิ่งไหนที่มีความหมายสิ่งที่ข้าควรใส่ใจ ข้าจะเรียนรู้เชื่อฟังเพื่อให้ข้า เป็นที่พอพระทัยพระองค์ให้มันคง และไม่เดินลงไป จะสุขสมหรือพบวันลำบากให้ข้ายอมจำนนสุดหัวใจ ทำในสิ่งที่พระองค์ทรงนำ เพื่อให้ข้า เป็นที่พอพระทัยพระองค์ให้มันคง และไม่เดินลงไป จะสุขสมหรือพบวันลำบากให้ข้ายอมจำนนสุดหัวใจ ทำในสิ่งที่พระองค์ทรงนำ เป็นที่พอพระทัยพระองค์ให้มันคง และไม่เดินลงไป จะสุขสมหรือพบวันลำบากให้ข้ายอมจำนนสุดหัวใจ ทำในสิ่งที่พระองค์ทรงนำทำสิ่งที่พระองค์พอพระทัย